ตามกันต่อสำหรับกรณีวัดพระบาทน้ำพุนะคะช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวลือใหญ่มากนะคะบอกว่าหลวงพ่ออลงกตนั้นลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดแล้วบางกระแสข่าวบอกว่าถึงขั้นสึกเลยก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ลือกันทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเอ้าแบบนี้ผิดแล้วหรือเปล่าก็เลยต้องออกมาแบบนี้หรือยังไงนะคะแต่ก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันไปมากกว่านั้นนะคะเมื่อวานนี้หลวงพ่ออลงกตเองก็เลยอัดคลิปยืนยันเลยนะคะว่าตัวเองไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสค่ะ
อย่าตกใจมากนัก ทำใจมีสติเนาะ ทีนี้วินาทีนี้หลวงพ่อยังไม่ได้ลาออก ถ้าหากว่าจะลาออกมันก็ต้องมีเหตุผลอันสมควร ซึ่งก็ ในอนาคตเนาะก็ดูอีกนิดนึง แต่หลวงพ่อก็อยากจะบอกว่าถ้าหลวงพ่อจะลาออกเนี่ยมันต้องมีเหตุผลที่สมควรจะลาออก
เป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วนะคะตอนนี้หลวงพ่ออลงกตยังไม่ลาออกยังไม่สึกนะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะก็ยังคงเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุค่ะหลังมีกระแสข่าวว่าท่านถูกกดดันจากเรื่องที่กำลังตรวจสอบความโปร่งใสในการบริหารจัดการเงินบริจาคเนี่ยนะคะแต่ขณะเดียวกันค่ะฟังจากคลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อก็ยังมีคำตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้เหมือนกันนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวท่านเองขอให้รอดูผลที่ตามมาไม่เกินภายใน1 เดือนนี้ท่านว่าอย่างนั้นและถ้าสิ่งไหนมันบกพร่องถึงขั้นจะต้องรับเคราะห์กรรมสูงสุดหลวงพ่อก็ยินดีที่จะยิ้มรับซึ่งสิ่งนี้ยังบอกไม่ได้ในวินาทีนี้ค่ะ
เพราะสูตรของหลวงพ่อก็คือว่า อะไรจะเกิดก็รับมันให้ได้ แต่หลวงพ่อ รู้ในหัวใจตัวเองนะว่าเราทำสิ่งดีงาม มามากมายนะ เอาง่ายๆว่าหลวงพ่อทำงานทุกวันหลวงพ่อก็เห็น ไม่มีวันไหนเลยหลวงพ่อหยุดงาน ไม่มีวันไหนที่หลวงพ่อจะสบายเหนื่อยทุกวัน สิ่งเหล่านี้มัน ยังบอกไม่ได้ในวินาทีนี้นะ ก็ รอเพียงว่าผลแห่งบุญกุศลที่เราได้ทำแล้วนั้นเนี่ย บุญย่อมคุ้มครองนะ
ซึ่งตลอดการพูดคุยถ้าเกิดสังเกตจากสีหน้าพระท่านก็ยังคงเปื้อนรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลาเหมือนเดิมนะคะส่วนเรื่องของที่ดินวัดค่ะซึ่งมีชื่ออดีตไวยาวัจกรที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นผู้ครอบครองประมาณ900ไร่ก่อนโอนให้ลูกหลานเรื่องนี้ล่าสุดค่ะประธานมูลนิธิธรรมรักษ์นายเฉลิมพลซึ่งเป็นตัวแทนรับมอบอำนาจจากเจ้าของที่ดินมาเดินเรื่องโอนที่ดินที่อำเภอโคกเจริญที่ลพบุรีค่ะคืนให้กับวัดอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่สำนักงานที่ดินจังหวัดลพบุรีสาขาโคกสำโรงค่ะ
ประมาณกี่ไร่ครับ
ที่ เขาเรียกตรงไหนตรงป่าสักใช่ไหมประมาณนี้แต่จำนวนไร่เนี่ยเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดดีๆว่าประมาณกี่ไร่เจ้าของที่มอบอำนาจมาให้กับมูลนิธิธรรมรักษ์
รวมถึงที่ 2,000 ไร่ด้วยไหมครับตรงนี้
ไม่รวมไม่รวมไม่รวม
อันนี้เฉพาะโคกเจริญอย่างเดียว
ใช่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 
ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ 19 สิงหาคม นายสุชาติตันเจริญ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ดูปัญหาที่เกิดขึ้น โดยจะแยกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือปัญหาเรื่องมูลนิธิ โดยเฉพาะมูลนิธิใจฟ้าที่มีข่าวเกี่ยวกับหมอบี และส่วนที่ 2 ค่ะ คือส่วนการบริหารจัดการวัด ซึ่งอนาคตอาจต้องเอาเรื่องที่เกิดขึ้นมาศึกษาเพื่อปรับปรุงแก้ระเบียบไม่ให้เกิดช่องว่างทางกฎหมายค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ